เลิศมาก โอ้ว้าว ว้าวเลิศ
เออละ
ไอ้เหี้ยคนนี้เลย สวัสดีค่ะ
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 เสียวมาก
เซล
ทำไมสวยจัง
มากถูกไหมอะไรนะ
มามีเสี่ยวมาก สวยมาก
ถ่ายรูปถ่ายรูปเราน่ะ
ไม่ได้ถ่ายเขาเล่นโทรศัพท์
ถ่ายรูปเราน่ะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
หมอมี
เขาไม่ได้
หมอมีแต่งตัวเซลจังเลย
สอน
ใช่หรอ
วันนี้เป็นสาวอะไร
เป็นรับบทเป็นแม่บ้านค่ะ
อ๋อ
ว้าว สรุด
เสี่ยวมาก
มอะไรคะเนี่ยปีอะไรปีอะไร
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หน้าอย่างกับเด็กปีหนึ่ง
โอ้
เลิศมากเลยพวกเธอ
มามีสวยมาก
รุ่นเดียวกันเลยพวกเธอ เลิศมากค่ะเลิศมาก
สวยมาก
ขอบคุณนะพวกเธอเหมือนกันเลย
พี่อยู่ปีไหนคะ
สี่เหมือนกัน
ว้าว
เลิศมาก
เลิศมากถูกไหม
แม่เรียนอะไรอ่ะ
เรียนมลังค่ะพวกเธอล่ะคะ
อุ้ยเลิศ เป็นคนที่ไหนนะคะ
คนปทุมค่ะ
ปทุมธานี
ราชภัฏศรีสะเกษค่ะแม่
ศรีสะเกษอยู่จังหวัดศรีสะเกษเหรอคะ
ใช่
โอ้ศรีสะเกษนี่มีแต่เด็ดๆเนาะ <laughs> เอาละเอาละ
มัน แม่มามีชอบเกย์ไหม
ใช่
เดี๋ยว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 มี
ไม่ ไม่ใช่แบบมามีชอบไหมมีเพื่อนแนะนำน้องมันจะแนะนำเพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร อัน
ขายกินแถวนั้นก็ได้ใช่ไหมแม่
เออใช่แล
เดิน้
ว
ไม่ไม่มามีมันก็ไปหากินแถวนั้น
อันนี้แบบไม่ค่อยเน้นผูกพันกับใครเท่าไหร่ พวกเธอ
อ๋อเน้นไม่เน้นผูกพัน
พวกเธอชื่ออะไรอะพวกเธอพูดมาสิ
หนูชื่อเจนนี่ค่ะ
หนูลิลลี่ค่ะ
เจนนี่
โยเกิร์ตค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะขออีกทีเอาใหม่เจนนี่แล้วก็
ลิลลี่
แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ
เจนนี่ เจนนี่ลิลลี่โยเกิร์ต อันนี้ชื่อจริงไหมคะ
ชื่อจริงค่ะ
ชื่อจริงค่ะ
จริงค่ะ
เจนนี่ คือหน้าสวยๆ
ลิลลี่
ลิลลี่ ก็หน้าสวยๆเหมือนกัน
กว่าจะไม่ละ
แล้วก็ โยเกิร์ต ก็หน้าสวยๆเหมือนกัน
แม่ชื่ออะไรคะ
เวฟค่ะ เลิศเลิศมาก
เลิศไปเลยไปเลยค่ะ
เลิศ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  คุณแม่ค่ะมีคุณแม่มีช่อง
อ่ะ
TikTok ไหมคะ
รู้ได้ไงว่าทำอ่ะ
เอ้า
ไม่หนูถามคุณแม่ไงมีปะ
มี
วันนี้เอาไปสับผ่าน
ก็เผื่อไลฟ์สดเดี๋ยวไปกดติดตามอะไรเงี้ย
จริงเหรอถ้าไลฟ์สดคุยกันได้ไหมล่ะ
ได้นะคุณแม่
ได้ค่ะ
แสดงว่าถ้าอัดคลิปอยู่ก็เอาไปลงได้ถูกไหม
ได
ได้ค่ะ
้
อ่ะดีมากเปิดวาร์ปเลย
อัดคลิปเหรอเนี่ย
เปิดวาร์ปเลย
คุณแม่น่าอาจจะนะตอนนี้ไปวิ่งมา
แป๊บหนึ่ง
แม่เปิดวาร์ปเลยเหรอ
ไม่ค่ะอันนี้ดูแบบเป็นสวยสดธรรมชาติศรีสะเกษมากเลยค่ะ
แม่
ชอบมากเลยสเต็ก
เปิดวาร์ปเลยเหรอ
มีแฟนยังคะเนี่ยใครมีแฟนแล้ว
นี่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ดีมากไอ้ผู้ติดตาม 5,600 5,900พิมพ์มาสิขอซองหน่อยเฮ้ยทำไม พิมพ์มาทีละเรียงคนเลย เจนนี่เอ้ยเจนนี่หรือจินนี่นะ
เอชชีเลยนะ
เจนนี่ลิลลี่โยเกิร์ตค่ะ
เจนนี่ลิลลี่โยเกิร์ตเรียงมาเลยค่ะหุ้ยผู้ติดตาม 5,900 what the fuck เป็นใครอ่ะเจนนี่
ไม่แม่หนูลงคลิปตลกเขาเลยมากดให้เฉย
อ๋อหนูทำเรียวเหรอ
ตลกกี่โมงวะๆไม่หนูถ่ายคลิปรูปหนูลงเฉย
ไม่ใน TikTok
อ๋อติ๊กทำ TikTok เหรอ ว้าวชิกูช็อกผู้ติดตาม59บ้าไปแล้ว
นาเดีย
ๆเฮ้ยเขาจะบอกว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูป
ไม่ค่ะเราต้องมั่นเอาไว้ค่ะแม่
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยอาจจะสดมากมามีเพราะว่าไปวิ่งมา
ว้าวทะเลสีชมพู
เรียกเออบ่หูอ่ะ
ปีสี่แล้วเหรอคะ
สวยไหมแม่เลิศไปไหม
อันนี้ปีสี่ค่ะแม่หนูอยู่ปีสี่
ปีสี่คนเดียวค่ะ
ใครปีสี่
หนู
แล้วที่เหลือล่ะ
ปีสอง
อ๋อเป็นพี่น้องกันเหรอหรืออะไรอ่ะ
เป็นพี่น้องพลัดพรากจากกันค่ะแม่
เป็น ใช่เป็นพี่น้องกัน
ว้าวน่ารักมากเลยค่ะอ๋อไปวิ่งมาเนาะ
รักสุขภาพค่ะแม่ผู้ชายไม่รักก็ต้องรักตัวเอง
แล้วผู้ติดตามเรามาจากผู้ติดตามเรามาจากไหนนะเจนนี่
มันมาจาก
ก็น่าจะ TikTok นะ
TikTok แม่
TikTok เหรอคะ
ส่วนมากมาจาก TikTok ค่ะแล้วก็มาจากโพสต์ที่มันขึ้น feed อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อรูปนี้มัน feed ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนเอา TikTok มาส่องหน่อยสิคะ
TikTok มา
หนึ่งอีกสัก
อิม
อ๋ออันนี้มัน
แม่มันไม่มีอะไร
feed จริงด้วยว่ะอ๋อใจไป37เลยเว้ยเยอะชิบหายอ๋อตรง
ทันไหม
ตัว at นะคะมันต้องอุ่มอิ่มโอ้โหมันจะเจอไหมคะอุ่มอิ่มเนี่ยมันต้องอาจจะเป็นตัวโอ้ยผู้ติดตาม12,000กูจะบ้าตาย
อุ๋มอิ๋ม
อุ๋มอิ๋มแล้วที่บอกว่าเจนนี่อะ
อุ่ม อุ่มอิ่ม เฮ้ยอย่าเพิ่งตีลังกา กลับมาก่อนหาไม่เจออุ่มอิ่มนี่เขียนยังไงวะ
เออพอ
อ๋อไม่จัตวาอุ่มแสดงว่าเจนนี่ก็คือตอแหลถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อุ๋มอิ่มเหรอ
แม่เอาพิมพ์ไป aim_99 ก็ได้นะแม่
โอเค โอเค AIM
under
underscore 999
9 4ตัวจ้ะ
เลิศมาก ดีแล้วที่โสดนะคะ
แม่หนูอยากมีผัว
อุ้ยไปเอาขนมมากินดิเดียออกมาไม่กินพี่ไม่กินชาเขียวนะ
ทำไมอยากมีผัวล่ะ
เขาจองถั่วแดง
แม่ดูช่องเพื่อนหนูสิ
มันมีสามอันมันมี
เชียร์ให้
ชาเขียวอันนึงแล้วก็ถั่วแดงสองอันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหน้านี่
นี่คือช่องใครคะเนี่ย
ช่อง รินรี่ค่ะแม่
อุ้ยอันนี้ไม่ไง
โอ้ย
อ้อนั่นตีละเราจะเปลี่ยนมา
นี่เราเจอคนดังเหรอ
แม่แม่เพื่อนหนูดัง
ให้เขากินอะดิ
เออ
ฮะ
มันดีมนกินอยู่แบบ
อุ้ยกินไหม
เพื่อนหนูดังกิน
อ่ะอุ้ยกินชาเขียวนะแม่อันนี้เพื่อนหนูทำขนมไดฟูกุแบบน่ากินมาก
อุ้ยเลิศ เลิศมากน่ากินมากเลย
รูปสตอรี่แบบ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ขนมนะ
ต ขนม
ไม่ get ไม่ get แล้ว
แม่
อุ่มอันเนี้ยคืออุ่มอิ่ม
ค่ะ
แล้วลิลลี่ล่ะไหนลิลลี่
ลิลลี่นี่ค่ะแม่ลิลลี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหนี่เจอกูเจอ TikToker เหรอในวันเนี้ย อันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
หมามี
อันนี้ชื่อ
นาเดียอี
หมามีมันไม่เหมือนกันหมามีตอนนี้มันสดมาก
อ๋อเหรอเป็นความ
ไม่รู้ตัวที่ไม่เจอ
real เลยเนาะ
สตรอเบอรี่แบบใหญ่นะแม่ให้ดู นั่นเดียว
เลิศมากค่ะเลิศมากอันนี้คือขายของเหรอคะหรืออะไรนะ
ไม่ขายของช่วยเพื่อนค่ะ
อ๋อหุยโอ้โห น่ากินจริง
แม่ดูน่ากินไหมชาเขียว
น่ากินมากเลยพวกเธอ
แม่ไม่ต้องตกใจนะพวกหนูสวยเพราะแต่งทั้งนั้นอะ
อุ๊ย
ใช่
อันสดก็สวยนะ เวลาเรามองใครอ่ะเราจะมองทะลุเครื่องสำอางเลยแหละแล้วเราก็
ไม่หนูเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไง
โอ้ยไม่ได้นะเราสวยเราต้องเลิศนะจะบอกให้เลยพวกเธอ
ถูกต้องแม่ลิลลี่
อันนี้ ลิลลี่อันนี้คือตอแหลเหมือนกันลิลลี่ถูกไหม ชื่อจริงชื่ออะไร
นาเดียหนูชื่อนาเดีย
นาเดียอะนาเดียอุ่มอิ่มถูกไหม
ค่ะ
ใช่
อุ่มอิ่มนาเดียโอ้โห กูเจอดาวรับดาวมหาลัยทั้งหมดเลยวะเนี่ยถามจริงฮะ
อาจจะยังนะแม่
อาจจะยังนะแม่
อาจจะยังหนูนะแม่
โอ้โหรูปคือเลิศมากอ่ะแม่
อาจจะยังนะแม่มหาลัยอาจจะไปไม่ถึง
โอ้โห
อาจจะยังหนูเนี่ยนะแม่
บ้าบอ บ้าบอจัดอ่ะ
แม่จีชื่ออะไรอ่ะ
อ่าได้ค่ะอ่าโอเคอ่ะอันนี้อันนึงนะขอส่องคนสุดท้ายก่อนนะเป็นมา
โอเค
แม่หนูไม่ได้เปิดสาธา
เมซึยา
อ๋อไม่ได้พับบิกหรอ
ใช่
อ่าโอเคค่ะได้ค่ะอ่ะ
หนูโลกส่วนตัวสูง
ได้ค่ะอ่ะอันนี้ IG เรานะคะพวกหลอนค่ะอ่ะ IG เราค่ะพวกหลอนโอ้โหไดฟุกุแม่งยืดสัตว์อ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะแม่หนูจะอุ้ยมันออกอ่ะ
แต่
คนเวฟครับ
อ่าคุณเวฟครับ
ไม่เจอแล้ว
รู้ไหมไดฟุกุอ่ะกินคนเดียวไม่อร่อยหรอกนะต้องมากินด้วยกัน
ใช่
มาแม่มาสีสะเกต
เออได้เลยเลิศคือพอในโซเชียลเราก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบ influ เลิศเลิศถูกไหมพอลุกแบบลุกพอกลับบ้านแล้วก็จะกลายเป็นแบบ เรียกว่าแบบเป็นสาวที่จริงใจที่แท้ทรูอารมณ์ประมาณนั้น
โอ้ แม่ เนี่ย
เมื่อเพื่อนหนู
เออ โอ๊ย
เพื่อนหนูตลกรูปนี้
เลิศมากค่ะเลิศมาก
แม่ทำเอาเหรอ
จริงค่ะไม่ทำเลยจริง
ดูเก่งอ่ะดูเป็นคนเก่งเลยอ่ะ
ชอบจังเลย มันเลียวมากเลยอ่ะเรามานั่งกินไดฟุกุโชว์กันแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หนูรู้ว่าแม่หิว
ใช่หิวสิพวกเธอกินล่อเราขนาดเนี้ยจะไม่หิวได้ยังไง
เอาแม่ถ้าก่อนไปเต้นให้พวกหนูดูหน่อยได้ไหม
เต้นเหรอ
นะคะเพลงก่อน
เลิศมากเลยนะเนี่ยก่อนไป
เดี๋ยว
เพลงมอเตอร์ไซค์ได้ไหมอ่ะ
อะไรยังไม่ไปยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยซอยจีก็หมดไปแล้ว10 นาที
ไม่ไม่ถ้าหมายถึงถ้าแม่จะไปแล้วพวกหนูคุยได้ตลอด
โอ้ยได้เหมือนกันเลยเลิศเลยพวกเธอ
เจาะเจาะเจาะไม่เกี่ยว
อันนี้อยู่หอเหรออยู่บ้าน
อยู่หอค่ะ
หอค่ะ
อยู่หอเนาะเรียนศรีสะเกษถูกไหม
ใช่
เรียนคณะอะไรกันคะพวกเธอ
ครุศาสตร์ค่ะ
เป็นครูเหรอ
ใช่
ลายอุบอิบด้วยเหรอคะอุบอิบก็เป็นครูเหรอ
อะไรนะคะ
ใช่
ใช่เรียนครู
เป็นครูหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนละสาขา
อ๋อ
พี่คนนี้กับอุ๋มอิ๋มจะอยู่สาขาเดียวกันแต่หนูจะอยู่คนละสาขา
อ๋อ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 
หนูจะให้พี่ทายว่าหน้าแบบพวกหนูเรียนสาขาอะไร
เป็นครูเกี่ยวกับภาษาไหมคะ ไม่ใช่สังคม
อุ้ยเลิศมากแม่
เออด่ะ
สองคนนี้สังคม
แน่นอนส่วนเธอเหรอเธอก็ไม่ใช่ภาษาใช่ไหมชื่ออะไรนะจำแต่ลิลลี่เนี่ย
นาเดีย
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 นาเดีย ไม่ใช่ภาษาเหรอสวยๆอย่างนี้ต้องอะไรนะขอ choice สาม choice ค่ะนาเดีย
คอมภาษาไทยวิทยาศาสตร์
ก็ถ้าเราบอกว่าไม่ใช่ภาษาก็ต้องเป็นคอมค่ะ
ไม่ใช่ เรียนวิทยาศาสตร์ทั่วไป
อ๋อเป็นครูวิทย์เหรอว้าวเลิศมากเลยนะคะเนี่ยพวกเธอมาเต้นไปด้วยกันไหม
ใช่ อุ๋มอิ๋มเต้นดีๆกับพี่เมษา
ลุกค่ะลุกเลยลุกเลย
อาจารย์เนี่ยคิดว่า
ลุกเลยลุกเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้โห แค่ ถ้าอยากได้เอวถ้าอยากได้เอวเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ อ่ะ อ่ะถ้าถนัดใช้เอวต้องเพลงนี้ค่ะ ว้าว เลิศมากโอ้ว้าว ว้าวเลิศ
เออแล้ว
ชิมิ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 
เออล่า สู้สู้สู้
เลิศมากว้าว ว้าว
มามี
เลิศมาก
เจ๋งมาก
เลิศมากเลยพวกเธออุ๊ยเราเห็นเอวพวกเธอแล้วเอวเราดู drop ไปเลยนะเนี่ย
อาจจะยังคนนี้นะคนนี้อะโอเคเดี๋ยวเคล็ดแล้ว
ว้าว อุ๊ย
แต่หนูอาจ
เลิศ
จะบำบัด
เลิศมากเลยโยเกิร์ตชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
เมษาแม่
อุ้ยเลิศมากเลยเมษา ว้าวแล้ว
เหนื่อยแหละเนี่ย
เหนื่อยแล้วหอบแล้ว
อุ้ยเอวเมษาเลิศมากแล้วก็เอวอุ๋มอิ๋ม
ใช่หนูอาจจะยังแม่เพราะว่าหนูเต้นไม่เก่ง
เลิศ
อะไรแม่
เลิศมากเลยค่ะชอบเอวมากเลยว้าวเห็นแล้วของขึ้นเลยค่ะ
เหนื่อยแล้วแม่
ว้า
<laughs> เลิศมาก อีกเพลง
เปียวปีเลย
อีกเพลงไหมคะอีกเพลงไหม
เพลงอะไรแม่
อยากได้เพลงอะไรบอกมาสิบอกมามีไหม
เจาะอุมิม
เพลงจ๊อกจ๊อกจ๊อก
เจาะเจาะเจาะเหรอ
เจาะ จอจอจอใน TikTok อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอจริงจริงวะ
ใช่ อุมิมมาเต้นเลย
โดนลิขสิทธิ์ปะวะเอ้ยไม่โดนหรอกมั้งมาเถอะมาลุกค่ะน้องเมษาน้องอุ่มอิ่มน้องนาเดีย
ไปแม่
นาเดียถูกไหมคะถูกนาเดียไหม
ใช่ถูกถูกมาเดียว
โอเคค่ะมาค่ะ
เร็ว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 
<laughs> ไอ้เหี้ยคนนี้เลย <laughs> เหนื่อยไหมพวกเธอ
เหนื่อย
พวกเธอเหนื่อยไหม
เหนื่อย
อุ้ยพวกเธอเลิศมากเลยอะพวกเธออะ อันนี้เซอร์ไพรส์ค่ะเห็นไหมเว็บนะเห็นไหม
เวฟนะ
อะเธอเอาไป search ใน YouTube ค่ะ
แม่
ฮะ
ไม่ให้หนูไปดู
เพลงเมื่อกี้เลิศมากเลยไป save เอาไว้
ไป
เพลงเมื่อกี้เลิศมากเลยคือ save เอาไว้แล้วเพลงเมื่อกี้บอกเลยเป็นเพลงใหม่ในช่องเราครับทุกคนเดี๋ยวก็ต้องไปดูย้อนหลังนะว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า แชทบอกว่าหมดกันความเป็นครู หมดกันความเป็นครูหุ้ยเราท่าเต้นพวกเธอสามคน เลิศมากนะหุ้ยขออนุญาตแบบ
แม่หนูเป็นคอร้านเหล้า
โอ้จริงป่ะโอ้ว่าแล้วทำไมเต้นเก่งจังว้าวเราแบบเราเต้นไม่เก่งนะเราเจอพวกเธอไปแล้วแบบว้าวเราชอบท่าพวกเธอมากเลยขออนุญาตแบบจำแล้วก็นำไปใช้เลยอ่ะเอาจริงจริง
แม่หนู
แม่แต่ท่าเมื่อกี้หนูเอามาจากเพลงสันเด
จำแล้วนำไปใช้เลย อะไรนะเมษา
ท่าโจะหนูเอามาจากเพลงสันนาเดียมาเต้นโชว์แม่หน่อย
เออมีท่า
จกจกจิ้งจกจกจิ้งจกนอนจิ้งจกนะ
เออ จกจกเมื่อกี้
หมดกันความเป็นครู
อยากจำไว้อยากจำไว้
เป็นยังไงนะมันร้องยังไงนะ
จิ้งจกเฟดอ่ะ
เจจกเสร็จอ่ะ
แล้วก็ทำปากจิ้งจกปากจิ้งจกอย่างเงี้ย
อย่างนี้
แล้วก็อย่างนี้นะ
หนีบขาหนีบขาด้วยแม่อย่างนี้อยากลง
หนีบขานะอย่างนี้นะ ถ้าเหมือนขาเป็ดอะใช่อย่างนี้แล้วก็จกจกจิ้งจก จกจกจิ้งจกจกจิ้งจกจกจิ้งจกจกจกจิ้งจกจกจิ้งจกจกจิ้งจก
ปอบ ปอบละ
อย่างนี้เหรอ
ปอบละ
<laughs> ไม่ใช่ปอบไอ้ <laughs> ขาเป็ดอย่างนี้เหรอขาเป็ดใช่ไหมคืออย่างนี้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ทำอย่างเงี้ยใช่ใช่แล้วก็ทำปากจูแล้วก็เขย่าหัวด้วยจกจกจิ้งจกจกจิ้งจกจกจิ้งจกใช่ถูกต้องคุณแม่ เลิศมาก
ได้ขอบคุณมากท่าใหม่จำไว้แล้ว
มีจอด้วยต้นชีวิตหนูจะ
เอามาเต้นเพลงโจะโจะนี่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้มันได้จังหวะถูกไหมขอบคุณมากเลยนาเดียเราได้ท่าใหม่เพลงใหม่ด้วยเอาจริงแต่ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวเราต้องไปดูย้อนหลังดูก่อน
แม่จะลงอยู่ในช่องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลิศมาก
เลิศ
เลิศมากเฮ้ยแต่พวกเธอดังกว่าเราอีกอะ
ไม่เลยแม่มันมาจากโพสต์เฉยๆ
นั่นแหละผู้ติดตามเยอะมากเลยอุ๊บอิบ
อุ๊บ อุ๊บอิ่มแม่
อุ้มอิ่ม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 
สวัสดีค่ะ
อุ้มอิ่มเหนื่อยไหม
ติ๊กตักเหนื่อยมากแม่ท่านั้นหนูเหนื่อยมากเลย
เราตลกท่าอุ้มอิ่มมากเลยอะ อุ้มอิ่มอุ้มอิ่ม อุ้มอิ่มเต้นท่าแบบชอบมากเลยอะเป็นท่าแบบ อย่างเงี้ย ก็กลับ ก็กลับไปดูไหม <laughs> เราก็กลับไปดูตัวเองนะอุ้มอิ่ม อย่างเงี้ย เราชอบอุ้มอิ่มมากเลยตะเต้นแบบเหมือนกิ้งก่าน่ะอุ้มอิ่ม
แม่หนูไปดูหนังท่าแร่มาหนูดูปีศาจเนาะมันแบบนี้ไงหนูก็เต้นท่าแบบนี้
อ๋อ <laughs> ว้าวเลิศมากเลยอุ๋มอิ๋มอุ้ยพวกเธอนี่ฮานะเนี่ยจัดมาเป็น secret เลยเนี่ยตลกมากเลยสวยแล้วยังตลกอีกเหรอเนี่ย
เขาจะบอกว่าไม่ตรงปก
สายจิงถูกไหมสายดิ้งก็เลยเน้นสวยกับรั่วถูกไหม
ถูกต้องค่ะแม่
ว้า วเลิศมากเลยเลิศมากว้า
ติดตาม
เลิศมาก
ว
เลิศมาก
เหนื่อยเลยกู
เราก็สรรหาปัดมาเจอกันเนาะ
อาจจะทำแบบนี้
ใช่สารหาปัดมาเจอกันเหมือนกันแหละก็ด้วยความที่ว่าเจอแว็บแรกแล้วเราแบบเราอันนี้ energy ไง พอพวกเธอ energy เราก็แวะเลยชอบเลย
แต่ว่าหนูไม่ชอบนิดนึง
แม่เพราะว่าหนูต้องใช้ท่าเต้นแบบนี้ในการสอนเด็กตอนให้เด็กมี energy ก่อนเรียน
อ๋อพวกเธอเป็นครูนี่นา
ใช่แบบว่ารับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ว้าว
รับน้องพวกหนูก็ซ้อมเต้นแบบนี้นะแม่
เต้นแบบ
โอ้มีท่าแนะนำเราสอนเราอีกไหม
จริงนะแม่ท่าที่เพื่อนหนูสอนนะแบบนี้เอาไปใช้จริง
ปลา หมอแถบเป็น
อันนั้นอะจำอันนั้นเอามาจำแล้วแต่ว่าเอาเป็นท่าที่แบบเต้นกับเพลงโจะโจะอย่างเงี้ย dance dance
ปลาหมอ ปลาหมอแถบปลาหมอปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอ
นี่ไงแม่
น้ำมันทำ
อันนี้คือเพลง lead แล้ว
ไม่หลีดนะแม่
จำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้อ่ะแม่
ไม่
ไม่เป็นไรค่ะถ้าได้จิ้งจกมาก็โอเคละ
แต่จิ้งจกนี่จำขึ้นใจเลย จิ้งจกนี่จำขึ้นใจเลยทำบ่อย
จิ้งจกท่าเต้นจิ้งจก
มีโปรโมทหนังชาติ
เลิศมากเลย
ไปดูหนังชาติได้กันนะคะ
พวกเธอว่าเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เธอว่าเราชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงต้องถามคำถามนี้ดิ
ชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิง
ทำไมล่ะ
อันเนี้ยเป็น character เฉยๆถูกไหมเนาะเพราะว่าเพราะว่าแบบไลฟ์สดอะไรแบบเนี้ยบางทีมันต้อง entertain คนดูอ่ะเออมันก็เป็น character เฉย
เลิศมากนาเดียเพิ่งเคยเจอคนศรีสะเกษเลยนะจะบอกให้แล้วสวยเลิศดังอย่างเงี้ย
ๆตอนนี้อาจจะไม่ไหวแล้วแม่
ไหวค่ะมาทำปกคลิปกัน
พี่เมษามาทำปกปิดกันเร็ว
ปกคลิป
อย่าหลุดคำนะครับผม ไม่ได้ค่ะตัวห้ามสั่นนะตัวห้ามสั่นตัวห้ามสั่น
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวพี่แคปเอานะ หุยเก่งนะเนี่ย
แค่ตาเออเลย
เก่งนะเนี่ย
อุ้ยไม่ได้กลับบ้าน
ปกติแกล้งใครจะหลุดขำตลอดเลย
ทำไม
ๆจริงแม่
พูดภาษาอะไรได้ไหม
แม่อวย ภาษาเราว
ภาษาลาวภาษาอะไรอีก
แม่อวยพรนี่พี่หนูหน่อย
ภาษาลาวแล้วก็ภาษากลางแค่นั้นเนี่ย
อ๋อนึกว่าได้อีสานโอ้ยพรอะไรคะน้องอุ๋มอิ๋ม
สอบ
เพื่อนหนูสอบ
สอบติดแล้ว
ติด
สอบใบประกอบผ่าน
พี่พี่
ใส่ สอบใบประกอบผ่านแม่
อ๋อพี่เมษาปีสี่แล้วก็จะจบแล้วพอจะจบแล้วก็ต้องไปสอบใบกพ
ใช่แม่ผ่านแล้วประกาศวันนี้แหละ
ผ่านแล้วอ้าวแล้วจะให้อวยพรอะไรอ่ะ
เอาก็เอยเอาก็ดีใจกับหนูนี่สอง
ดีด้วยนะ
อ๋อ
คนนี้ไงยังไม่ได้สอบ
อ๋อ
ใช่
อันนี้จากประสบการณ์ที่มีเพื่อนเป็นครูเหมือนกันจะบอกให้ อันนี้ถามมันมาตรงๆเลยนะแบบสาระเลย ทำยังไงถึงจะสอบใบประกอบวิชาชีพครูผ่าน เออจริงจังเลยนะอันนี้คือเข้าจริงจังเลย มันบอกมาว่าไปบน ใช่ มันบอกไปบน ซึ่ง แม่งผ่านจริง ไม่รู้นะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับผม
หนูก็
แต่นี่ก็งงเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้แบบตั้งใจจะให้ผ่านตั้งแต่รอบแรกขนาดนั้นอ่ะเออรู้ว่ามันสอบได้หลายรอบถูกไหมล่ะมันก็สอบได้เรื่อยๆเออแต่ว่าไอ้เพื่อนคนนั้นอ่ะมันสอบรอบแรกรอบเดียวผ่านเลยมันบอกมันบนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าหลักๆเลย อย่าให้เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าอาจจะต้อง ซื้อหนังสือ
อ่านหนังสือ
มันมีนี่ใช่ไหมซื้อหนังสือที่แบบสำหรับใบสอบกพโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ค่ะ มันมีเพจติวด้วยแม่
อะไรอย่างนี้ ใช่ไปเรียนซะ
แล้วก็เข้าไปติวกับเขา
อะไรอย่างนั้นใช่
แต่ว่าข้อสอบมันเป็นวิเคราะห์ส่วนใหญ่เราก็ไปเอาเทคนิคจากเขาอะเทคนิคในการทำข้อสอบ
ใช่ เรียกว่า คิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรอย่างนั้น
ใช่
เลิศมากพวกเธอทำได้อยู่แล้วพี่เมษายังได้เลยนาเดียกับอุบอิบทำไมจะไม่ได้ดูก็รู้ว่าเลิศเหมือนกัน
เลิศเลิศ
เรื่องสาระ
มามี
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
เราเชื่อ
เลิศเลยล่ะ
ได้อยู่แล้วเดี๋ยวอีก
พี่มากกี้
หนูเป็น FC พี่มาเดี่ยวนะชอบมาก
เดินเลยล่ะ
ใช่
เลิศเลยล่ะเหมือนกัน
กระจกหกด้าน จงเปิดขึ้น
ตอนนี้อยู่ปีสองถูกไหมอีก
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่เมษาเพิ่งพี่เมษาเรียนจบแล้วสิไม่ใช่ปีสี่สิถ้างั้นอะ
ไม่ปีนี้อยู่ปีสี่แม่
ปีนี้อยู่ปีสี่แล้วมันสอบกพได้แล้วเหรอ
ไอ้ยไม่ใช่กพใบประกอบแม่
อ๋อ อ๋ออ๋อใบประกอบอ๋อนั่นแหละค่ะพวกเธอก็อีก2 ปีถูกไหม
ไม่หนูปีหน้าเขาให้เริ่มสอบได้ตั้งแต่ปี3ขึ้นไป
อ๋อมันต้องสอบใบกพกับใบอีกอันหนึ่งคือใบประกอบวิชาชีพเหรอ
ก
กพมันแยกไม่ใช่หรอ
ต้องได้ กพแยกต่างหาก
กพแยกต่างหาก
อ๋อ อ๋อกพแยกต่างหากเนาะอันนี้ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่เรื่องนี้ได้อยู่แล้วค่ะพวกเธอเลิศขนาดนี้ไปเป็นครูสังคมกับครูวิทยาศาสตร์ที่เลิศเลิศซะแล้วก็ไปเต้นท่าจิงจกให้เด็กดู
จกจิ้งจกจกจิ้งจกใช่
เลิศมากค่ะเลิศมากอ่ะมีอะไรอยากคุยอีกไหม
อาจจะบอกว่าฝันดีค่ะพี่เวฟ
เฮ้ย น้องอุ่มอิ่ม
หนูจะไปสอบแล้วพรุ่งนี้หนูต้องไปนอนแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะสอบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ น้องสอบกลางภาค
อ๋อสอบกลางภาค
สอบกลางภาคค่ะ
น้องอุ่มอิ่มถ้าแบบพี่แวะไปศรีสะเกษอย่างเงี้ยถ่าย vlog vlog vlog
ได้เลย
ได้ไหมพวกเธอสามคน
ได้เลย
ได้เลย
แต่คิวอาจจะว่างไม่ตรงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่างอันเนี้ยคือตรงกันตลอด
หนูไม่ค่อยมีเรียน
เลิศมากถ่าย vlog กับสาวๆศรีสะเกษ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลิศเริ่มเลย
เริ่มเลย
จดไว้ IG จดไว้เรียบร้อยแล้ว
จดไว้แล้ว
โอเคค่ะ
เป็นไร
คลิปนี้ลงได้เนาะ IG เปิดวาร์ป เลิศมากค่ะ อุ่มอิ่ม เมษา นาเดีย
ใช่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะพี่เวฟ
happy ถูกไหมคะ
happy
ปี้
happy มาก
happy มากตอนเนี้ย
ดูจากวันนี้ก็เลิศแล้วค่ะ
เป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากถูกไหมเจอชุดอย่างนี้
เซอร์ไพรส์จริง
อยากได้เพลงก่อนไปไหมคะ
อาจจะไม่ไหวแล้วปวดหัว
อาจจะกระดูกหักแล้วค่ะ ปวดกระดูก
โอเคค่ะ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ